สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts ค่ะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันวิธีการเปลี่ยนช่องทางรับเงินจาก PayPal เป็นบัญชีที่สร้างจาก Payoneer นะคะ เป็นบัญชีต่างประเทศที่เราสร้างมาเพื่อจุดประสงค์ในการรับเงินข้ามประเทศนั่นเองนะคะ ทีนี้วิดีโอนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีหน้าร้านกับ REDBUBBLE อยู่แล้ว แล้วก็เหมาะกับคนที่มีบัญชีใน Payoneer อยู่แล้วนะคะ หมายถึงบัญชีที่สร้างจาก Payoneer นะคะ แต่หากคุณยังไม่มีเลยทั้ง REDBUBBLE แล้วก็ Payoneer บัญชีกับ Payoneer เนี่ยนะ คุณสามารถไปดูวิดีโอนะคะ หรือคลิปย้อนหลังได้ โดยเราจะแปะลิงก์นะคะไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้นะคะจะเหมาะกับคนที่ใช้ PayPal เป็นตัวกลางในการรับเงิน แต่หลังๆมาเนี่ย PayPal มีปัญหาอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะ ก็อาจจะเปลี่ยนทิศทาง โดยหันมาใช้บัญชีต่างประเทศที่เราสร้างจาก Payoneer แทนนะคะ อย่างเราเองก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยพอเวลาคุณล็อกอินนะคะ เข้ามาที่หน้าร้านใน REDBUBBLE ของคุณนะคะ ให้คุณไปที่นี่ค่ะ มุมบนขวามือหรืออวตารตัวนี้คลิก แล้วก็เนี่ยค่ะจะมีตัวเลือกให้คุณเลือกที่ Dashboard คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะมีตัวเลือกมากมายเลย ให้คุณมาที่นี่ค่ะคำว่า Edit Payment Details คลิกเข้าไปค่ะ Edit Payment Details พอคลิกเข้ามานะคะ หน้าแรกคุณจะเจอคำว่าข้อมูลหรือรายละเอียดส่วนตัวของคุณนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยให้คุณเลื่อนไปล่างสุดในหน้าเดียวกันนะคะ เลื่อนไปด้านล่างสุด ก็จะเจอนี่ค่ะ Getting Paid ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับการรับเงินนั่นแหละนะคะ ทีเนี้ยอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าคุณน่ะนะคะอาจจะใช้ PayPal นะ PayPal อยู่แล้วในตั้งแต่ต้นที่สร้างมา อย่างเราเองเราใช้ PayPal แล้วมันเกิดปัญหาหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเคนั้นลองมาใช้บัญชีต่างประเทศที่สร้างจาก Payoneer อันนี้คือจะเห็นว่าเป็นการตั้งค่าตั้งแต่เริ่มแรกที่สร้างบัญชีกับ REDBUBBLE นะคะ ใช้ PayPal ไว้ทีนี้จะมาเปลี่ยนเป็นออปชันที่ 2 ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะนะคะ ออปชันที่ 2 ทีนี้พอคุณคลิกเข้าไปที่ออปชันที่ 2 ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลหลักๆ 4 ส่วนที่คุณจะต้องกรอก เพื่ออัปเดตบัญชีการรับเงินของคุณใหม่นะคะ ทีนี้เราก็จะค้างไว้ที่หน้านี้ แล้วก็จะพาคุณไปที่ Payoneer ก่อนนะคะ เพื่อไปหาข้อมูลว่าเราจะเอาข้อมูลจากบัญชี อะไรนะคะที่เราได้สร้างไว้เนี่ยเพื่อจะมาใส่ตรงนี้ ทีนี้พอกลับมาที่ Payoneer นะคะ ก็เวลาคุณล็อกอินเข้ามานะคะ ต้องขอข้ามเรื่องการล็อกอินไปเลยนะคะ โดยที่อันนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่มี Payoneer อยู่แล้วนะคะ หากใครที่ต้องการจะสร้างบัญชีต่างประเทศกับ Payoneer คุณสามารถไปดูคลิปก่อนๆนะคะ ใต้วิดีโอนี้จะแปะไว้ให้นะคะ ทีนี้พอคุณล็อกอินเข้ามาให้คุณมาที่ตัวเลือกที่ 3 คือ Receive ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไป คุณจะเจอ 3 ตัวเลือกก็จะมี Request a Payment Global นี่ค่ะ ให้เลือกตัวเลือกที่ 2 A Global Payment Service เลือกตัวเลือกที่ 2 คลิกเข้าไปค่ะ คุณก็จะเจอนะ พอคลิกเข้าไปแล้วเลื่อนมาดูส่วนด้านล่างนะคะ คุณจะเจอบัญชีต่างประเทศที่คุณได้เปิดไว้กับ Payoneer นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของชาติไหนก็แล้วแต่ ทีเนี้ยเราจะโอเคจะไปโฟกัสกันที่บัญชีกับสหรัฐนะคะ บัญชีกับสหรัฐ โดยที่คุณก็จะมาคลิกที่ตรงนี้ค่ะ USA คลิกเข้ามาคุณสามารถคลิกตรงคำว่า View Detail ตรงนี้ก็ได้นะคะ คลิกเข้ามาค่ะ คุณก็จะได้รายละเอียดตรงนี้เนี่ยแหละรายละเอียดที่เราจะมาดูว่าเราจะนำรายละเอียดเหล่านี้ไปใส่นะคะ ไปใส่ใน REDBUBBLE นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนช่องทางการรับเงินนะคะ ทีนี้อ่ะถัดไปค่ะทำให้เห็นภาพชัดมากขึ้นก็คือจะเอาสองส่วนมาแปะรวมกัน ก็คือส่วนแรกคือจะพูดถึง Payoneer ใช่ไหมคะ ก็คือข้อมูลที่เราจะใช้เพื่อมาเปลี่ยนช่องทางการรับเงิน และส่วนที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของ REDBUBBLE อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ก็จะมีอย่างที่บอกไปตอนต้น 4 ส่วนหลักๆ ที่คุณจะต้องกรอกข้อมูลเข้าไป ทีนี้ส่วนแรกเลยค่ะคือ routing number คุณก็มาที่ routing number ตรงนี้ค่ะ แล้วคุณก็เอาตัวเลขตรงนี้มาใส่ตรงนี้ ต่อมา bank account นะคะ number ก็คือส่วนนี้ค่ะ bank account number คุณก็เอาตรงนี้มาใส่ นี่ค่ะ เอาหมายเลขตรงนี้มาใส่ตรงนี้ ถัดมาจะเป็น account holder's name ก็คือชื่อของคุณนะคะนะชื่อสกุลจริงของคุณนั่นเอง ก็คือเนี่ยจะเป็นส่วนนี้แหละนะคะก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่ 4 ส่วนสุดท้ายคือ account types account type เนี่ยเขาจะมีเจ้าสามเหลี่ยมตรงนี้คลิกเข้ามาแล้วจะมีตัวเลือกให้คุณคือ checking account แล้วก็ savings account ทีนี้คุณจะทราบได้ยังไงว่าบัญชีต่างประเทศที่คุณเปิดกับ Payoneer เนี่ยเป็น saving หรือเป็น checking ตรงนี้ก็คือเขาจะมีบอกอยู่แล้วนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ประเภทของบัญชีคือตรงนี้ที่เราวงกลมให้ดูเนี่ยนะคะ ใน detail เขาจะแจ้งเราทางนั้นเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นของ ญี่ปุ่น UK สิงคโปร์อะไรเงี้ยเขาจะมีรายละเอียดตรงประเภทของบัญชีแจ้งไว้ค่ะ อย่างอันเนี้ยของ USA เขาก็แจ้งว่าโอเคเป็น checking คุณก็เอาตรงส่วนตรงนี้มาเลือกเป็น checking account ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าคุณก็จะเลือกเป็น checking โอเคนะคะ พอคุณกรอกเสร็จสรรพเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ บัญชีต่างประเทศที่คุณน่ะเพิ่มเข้ามาเพื่อเอามาแทนที่ PayPal อะค่ะ เอามาแทนที่ PayPal ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ จากตอนแรกเป็น option ที่ 1 ใช่ไหมคะ แล้วมันไม่ work ค่ะ เกิดปัญหาบางอย่างก็เปลี่ยนเป็น option ที่ 2 เพราะนั้นพอกรอกข้อมูลเสร็จสรรพเนี่ยสี่ส่วนหลักๆ ตรงนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็ นี่ค่ะ ในหน้าเดียวกันด้านล่างสุด Save Change ก็คือการบันทึกข้อมูลการเปลี่ยนแปลง ทุกครั้งเวลาคุณทำคุณจะต้องบันทึกข้อมูล นะคะ พอคลิก Save Change แล้วเรียบร้อย ก็เป็นอันเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะคะเพื่อความมั่นใจว่า มันเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว คุณก็เช็คอีเมลค่ะ เช็คอีเมลที่คุณใช้เปิดหน้าร้านนะคะ เขาก็จะมีอีเมลส่งมาว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการรับเงินอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเขาได้ พบว่านะคะ มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดบางอย่างในบัญชีในหน้าร้านของคุณประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้ากรณีที่คุณไม่ได้เป็นคนเปลี่ยน แล้วอยู่ดีๆมัน ขึ้นมาแบบนี้นะคะ คุณก็สามารถคลิกที่เจ้าตัวสีแดงเนี่ยค่ะ contact us ติดต่อเขาได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งอาจจะแบบเกิดการถูกเข้าถึงข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตอะไรแบบนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ อีเมลที่เขาแจ้งเตือนมาหลังจากที่คุณเปลี่ยนแปลงช่องทางการรับเงินก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชม ฝากติดตามคลิปใหม่ๆนะคะ และหากคุณมีข้อแนะนำติชมหรือข้อคำถามใดๆนะคะ ก็ฝากไว้ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเราตอบไม่ได้นะ <laughs> เราก็จะพยายามช่วยหาข้อมูลนะคะ มาตอบให้คุณเลยนะคะ แต่หากข้อใดนะคะ ที่แบบว่าสามารถตอบได้เลย ก็จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะคะ แต่หากเกิด มีการตอบช้าไปบ้างเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ